สวัสดีค่ะครูโรซี่ไลฟ์จาก KhaosokYoga นะคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะมาสอนท่าโยคะสำหรับแก้ปัญหาปวดเอวนะคะ คือจะเป็นท่าง่ายๆที่คุณลองไปทำดูแล้วลองดูว่ามันจะช่วยแก้ปัญหาสำหรับการปวดเอวหรือเปล่านะคะ so วิธีการเข้าท่าก็คือจริงๆเนี่ยเวลาคนเราที่ปวดเอวก็คือว่า <coughs> เราไม่ค่อยได้เอียงไปด้านข้าง เดี๋ยวท่าที่ครูจะสอนเนี่ยนะคะมันจะเป็นท่าที่เราจะต้องให้หลังของเราเอนไปด้านข้าง เอนไปด้านข้างนะ so ใช้ขานั่งซ้ายอยู่ในขวาอยู่นอกนะ นั่งนิ่งๆก่อน แล้วหลังจากนั้นหายใจเข้ายกแขนสองข้างขึ้นสูง หายใจเข้ายืดหลังตรง หายใจเข้า หายใจออกเอามือด้านขวาแตะหัวเข่า แล้วก็เอนลำตัวไป นี่กับลมหายใจออกนะ กับลมหายใจออก ส่งไป ส่งแขนไป ส่งแขนไป ยืดไป อย่างนี้ แล้วหลังจากนั้นหายใจเข้ายกแขนสองข้างขึ้นสูงยืด หายใจออกมือสลับกัน มือซ้ายวางที่หัวเข่าขวา แล้วก็เอนลำตัวไป เอนไป เอนไปนะ โอเค แล้วก็ขึ้นมาหายใจเข้า เดี๋ยวครูจะไปแบบในโฟลว์ไปเลย มือแตะเข่า แล้วก็เอนไป นี่หนึ่ง นี่ขึ้น หายใจเข้ายกแขนขึ้นสอง หายใจออก เอนลง สาม หายใจเข้ายกแขนขึ้นนี้ลมหายใจเข้าหน้ายืดหลังตรง หายใจออกมือสลับลง มือขวาเอนไปทางด้านขวายืด หายใจเข้ายืดแขนสองข้างขึ้นตรง หายใจออกจับที่เข่านะ มือกดที่เข่าไว้แล้วก็เอนไปนะ เอนไป อ่า ท่านี้ที่ครูให้ทำก็คือเราจะเปิด เขาเรียกว่าเปิดสีข้างด้านข้าง คือเป็นท่าที่เอียงลงไปนะคะ เดี๋ยวในสำหรับท่าเอียงมันก็จะมีอีกเอ่อบางท่าที่สามารถที่จะเอียงลงมาได้โดยเราต้องกางขาออกมา กางขากางขา กางขาออกมา แล้วถ้าเกิดใครกางขาออกมาปุ๊บแล้วหลังมันค่อมอย่างนี้ ให้เอาหมอนนะคะ หมอนอย่างเงี้ยมายกก้นปุ๊บนั่งเพื่อเนี่ยที่กระดูกรองนั่งนะ โอเค เดี๋ยวครูเอาหมอนออกก่อนอ่าฮะแล้วเสร็จเราจะทำอย่างไรต่อนะ เดี๋ยวเราจะเป็นทำท่าเอียงเหมือนเมื่อกี้คล้ายๆกัน แต่คือพอเรากางขาออกปุ๊บเนี่ยองศาในการที่จะเอียงเพื่อที่เอวนะคะ แล้วจริงๆท่านี้นะ มันช่วยลดไขมันหน้าท้องด้วยนะคะ ลดไขมันหน้าท้อง ทำอย่างไร ยกแขนสองข้างขึ้นหายใจเข้ายืดหลังตรง หายใจออกเอามือขวาจับที่เอวแล้วก็เอียงลงไปอ่าหายใจเข้ายืดแขนสองข้างตรง หายใจออกมือจับที่เอวเหมือนเรากอดเอวเราแล้วเราก็เอนลำตัวไปเอนไป ยืดหายใจเข้ายืดแขนสองข้างขึ้นตรงยืดแขนตรงหายใจออกจับที่เอวแล้วก็เอนลงไปนะทำอย่างนี้นับ หนึ่งจับแล้วก็เอนลง หายใจเข้าลมหายใจเข้ายกลำตัวตรงนะ หายใจออกจับที่เอวเหมือนเรากอดเอวแล้วก็เอนลงไป เท่าที่ได้อ่ายกแขนสองข้างขึ้นยืด แล้วก็เอนลงไป นะทำอย่างนี้แหละสัก ขึ้นไปทำอย่างนี้ นะ สักสิบครั้ง แล้วลองดูนะเพราะว่าเวลาเราเอนลงไปปุ๊บเนี่ย กระดูกสันหลังเราอะนะคะคือเขาก็จะได้องศาที่เขาเรียกว่าเอียงไปด้านข้าง แล้วก็เอียงมาด้านซ้ายด้านขวาเพราะว่าปกติกระดูกสันหลังเราเนี่ยเราจะนั่งตรง จริงๆแล้วเราส่วนใหญ่จะนั่งหลังค่อมกันซะมากนะแล้วคือเราจะไปกดทับของเขา อยู่นานนะแล้วบางทีมันทำให้ หมอนรองกระดูกนะ มันอาจจะแฉลบออกมา เพราะว่าการฝึกโยคะเนี่ยถ้าโยคะ เวลามาฝึกใน sequence มันก็คือจะเน้นตรงที่กระดูกสันหลังนะคะเนี่ยท่าเอน ลองดูฝึกที่เอว แล้วเสร็จพอท่าสุดท้ายเหมือนเรานั่งกลางขาอย่างนี้ยืดแขนสองข้างขึ้นตรงหายใจเข้า หายใจออกมือลงมาลงมากับที่พื้นแตะที่พื้นแล้วก็ยืดแขนตรงส่งออกมาทางด้านหน้าเงยคางตรังตั้งตรงนิ่ง คางอย่างนี้อ่า เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็พับลำตัว ลงมาลงมาได้แค่นั้นแค่นั้นถ้าข้อศอกไม่ถึงได้อยู่ประมาณอยู่แค่นี้ก็แค่นี้ไม่เป็นไรนะเอาเท่าที่ได้เอาเท่าที่ได้เพราะว่าเราจะเอนลงมาแล้วตัวองศาเอนลงมาเขาเรียกว่า fold forward คือก้มลงมาเนี่ยพอเราก้มลงมาปุ๊บมันก็จะไปยืดตรงที่ ก้นแล้วก็ท่านี้ก็จะยืดตรงที่ hamstring ก็คือที่ขาด้วยนะคะ โอเค สั้นๆย่อๆนะไปลองทำดูแล้วกันนะปัญหาปวดหลัง ปวดเอวปวดทุกอย่างก็คือมันมาจากเขาเรียกว่า posture ก็คือ เราจะอยู่ท่าท่าเดียวแล้วเราเกิดอาการกดทับในท่าเดิมๆซ้ำๆนั่งนานๆยืนนานๆเดินนานๆวิ่งนานๆลงหลังค่ะ นะขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยคลิปนี้สั้นๆ ตามไม่ทันแชร์ไปไว้ที่หน้าฟีดตัวเองไว้แล้วมาตามทำ ทีหลังก็ได้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะครูโรซี่จ้า